5 ซุปตาทายาทนักธุรกิจชีวิตดีจนน่าอิจฉา มาพูดถึงเหล่าดาราดังกันบ้างค่ะที่นอกจากจะมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงแล้วชีวิตจริงของพวกเขานั้นยังเป็นทายาทนักธุรกิจอีกด้วยจะเป็นใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่1นะคะพีทพัชระสำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจชาวเน็ตอย่างพีทพัชระเนี่ยเรื่องของความร่ำรวยนั้นบอกได้เลยว่าไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนะคะเป็นที่รู้กันดีว่าเขานั้นเนี่ยเป็นทายาทเครือเซ็นทรัลและยังเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองอีกด้วยอย่างร้านเฟรนช์ฟรายนะคะ Potato Corner รวมไปถึงทำ production studio สำหรับทำเพลงภาพยนตร์และเป็นที่ปรึกษาสำหรับไลฟ์คอนเสิร์ตอีกด้วยค่ะมาถึงคิวนางเอกสาวชื่อดังอย่างมินพิชยานะคะเธอนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะทางบ้านร่ำรวยอยู่แล้วโดยทางบ้านเนี่ยได้มีธุรกิจห้างสรรพสินค้าขายวัสดุก่อสร้างแห่งใหญ่รวมถึงทำโครงการบ้านจัดสรรในจังหวัดขอนแก่นอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นบุคลที่มีความครบเครื่องอย่างแท้จริงค่ะมากันที่อันดับที่3นะคะหนุ่มเจมมา สำหรับพระเอกสายตี๋ขวัญใจสาวๆอย่างเจมมานะคะชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่าประวัติครอบครัวของหนุ่มเจมมานั้นสุดปังไม่แพ้ใครค่ะซึ่งคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีนั่นเองค่ะ มากันที่อันดับที่4ค่ะสาวปันปันสุทัศตาเรื่องของความรวยนั้นนางเอกสาวปันปันสุทัศตาก็มักจะเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอนะคะโดยครอบครัวของสาวปันปันนั้นได้ทำธุรกิจนำเข้าถ่านหินแอนทราไซต์รายใหญ่ของประเทศไทยซึ่งถ่านหินชนิดนี้นะคะจะนำเข้ามาบดแยกและขายเป็นถ่านหินที่นำเข้ามาเพื่อใช้สำหรับทำไส้กรองน้ำอีกทั้งเศษฝุ่นผงของถ่านหินชนิดนี้ยังสามารถส่งไปขายและใช้ต่อได้ในหลายๆอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ และอันดับที่5นะคะก็คือหนุ่มเกรทวรินทร์นั่นเองค่ะสำหรับพระเอกสุดเข้มขวัญใจสาวๆอย่างหนุ่มเกรทวรินทร์นะคะก็มีฐานะทางบ้านที่ไม่แพ้ใครเช่นกันค่ะโดยถ้าใครติดตาม Instagram ของหนุ่มเกรทก็จะทราบมาบ้างแล้วว่าเจ้าตัวนั้นเป็นทายาทเจ้าของร้านทองชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ทำเอาสาวๆหลายคนเนี่ยอยากต่อคิวเป็นสะใภ้กันรัวๆเลยล่ะจ้ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ